ท่อประปาแตกน้ำแรงขนาดนี้ เราจะต่อกันแบบไหนครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีท่องไทย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมในเรื่อง การต่อท่อน้ำประปา ซึ่งมีสามทางอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เมื่อท่อน้ำประปาแตกเราจะต่อยังไงดีครับ เมื่อเราเข้าสวนมาดูดิครับ เป็นท่อน้ำประปาในสวน แตกแบบนี้เราจะต่อกันแบบง่ายๆ และใช้งานได้ดีด้วยครับ ก่อนการต่อท่อน้ำประปา เราจะต้องไปทำการปิดน้ำกันก่อนครับ เมื่อท่อน้ำประปาแตกติดกับสามทางแบบนี้ เราจะมาตัดสามทางก็จะเสียเวลานะครับ เราจะไม่ใช้วิธีการต่อตรงบริเวณด้านนอก เพราะว่าเหลือพื้นที่น้อย อาจจะต่อไม่ติด หรือว่าต่อแล้วอาจจะหลุดได้ครับ เราจะมาต่อด้านใน มีวิธีไหนในการต่อด้านใน เดี๋ยวผมทำให้ดูกันครับ วิธีการต่อด้านในก็เหมือนวิธีการต่อด้านนอกนะครับ ต่อด้านนอกเราจะมาใช้เป็นตัวต่อท่อ พี ซี ตรงนี้นะครับ หรือเป็นข้อต่อเป็นข้อต่อตรงนะครับ แต่ในวันนี้ผมจะมาใช้เป็นท่อ พี ซี ขนาดสามหุนในการต่อด้านในสำหรับท่อ พี ซี สี่หุนใช้กันได้ครับ เห็นน้ำด้านในท่อ พี วี ซี นี่ไหมครับ เราจะต้องนำน้ำในท่อ พี ซี ตรงที่เราจะต่อออกให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่าเราอาจจะต่อไม่ติด โดยการใช้ผ้าจุ่มลงไปในท่อ พี ซี แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ น้ำออกไปแห้งเกือบหมดเลยครับ แล้วเราก็ได้ท่อ พี ซี ที่แห้งแบบนี้แล้ว เราจะมาต่อกันเลยครับ โดยการใช้กาวทาท่อ พี ซี ทาด้านในท่อ พี ซี ครับ ขนาดสี่หุน เสร็จเรียบร้อย เราก็มาทากาวที่ท่อ พี ซี ขนาดสามหุนกันครับ แล้วใส่เข้าไปที่ท่อ พี ซี ขนาดสี่หุนเลยครับ จะใส่กันได้พอดีเลยครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ครับ แล้วเราก็มาทากาวด้านบนนี้ครับ ขนาดสามหุนนะครับสำหรับท่อขนาดสามหุนเราทาด้านบนก่อนครับ แล้วเราก็ทากาวที่ท่อ พี ซี ด้านในของท่อขนาดสี่หุนหรือท่อประปาขนาดสี่หุนนะครับ เสร็จแล้วเราเสียบเข้าไปหากันเลยครับ การต่อแบบนี้นะครับ ต่อแบบง่ายๆ แล้วก็ใช้งานได้จริงครับ เห็นไหมครับ ช่างภาพลองซูมเข้ามาดูครับ เราก็จะต่อได้สนิทแบบนี้เลยครับ และจะใช้งานได้อีกยาวนาน เดี๋ยวเราจะปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับ เราจะมาดูกันว่าท่อ พี วี ซี ที่เราต่อด้านในแบบนี้ จะใช้งานได้ดีหรือเปล่า น้ำจะรั่วไหลหรือเปล่า เดี๋ยวตามมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ เราต่อท่อ พี วี ซี ที่แตก ตอนนี้ผ่านไปประมาณ ห้า นาทีแล้วนะครับ และผมได้เปิดน้ำไว้แล้ว เรามาดูกันเลยว่าท่อ พี วี ซี ที่เราต่อด้านในไว้ และไม่เสียเวลาในการต่อด้วยนะครับ ไม่ต้องตัด เราทำแบบนี้ ท่อ พี วี ซี ของเราก็จะใช้งานได้อีกยาวนานเหมือนกับการต่อด้านนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำให้ดูนะครับ น้ำผมเปิดออกมาแล้วนะครับ ดูกันเลยครับ เห็นไหมครับ น้ำมีความแรงมากเลยครับ แต่ท่อ พี วี ซี ที่เราต่อไว้ น้ำไม่มีรั่วไหลเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดน้ำให้ดูนะครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำการต่อท่อ พี วี ซี แบบนี้ไปใช้ภายในบ้านของเรานะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปจ้างช่าง และเราก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะด้วยครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวิทยพี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิทย p.channel ครับผม การต่อท่อ พี วี ซี แบบง่ายๆ ต่อด้านในแบบนี้ เราไม่ต้องเสียเวลาในการตัดด้วยนะครับ ประหยัดรายจ่ายได้เยอะเลยครับ